สนับสนุนโดย You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทย ภายใต้โครงการดี Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมและติดตามรายละเอียดได้ที่ www.suzuki.co.th เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทางช่องต้อง พัทนีย์และแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ กลับมาแล้วนะครับกับการตามติดนะครับ นักกีฬานักวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ ซึ่งในปีนี้ก็เตรียมแข่งในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2023 ก็ออกสตาร์ทวันนี้นะครับ นัดแรกก็เจอกับทางด้านของ อิตาลีเลยก็ถือว่าเป็นงานหนักทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพรีวิวกันแบบสั้นๆ รวดเร็วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับ ที่เรียกว่าให้การสนับสนุนอย่างดีตลอดมานะครับสำหรับทางด้านของ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ด้วยครับ The Power of Smart ครับ เต็มที่ทุกฟังก์ชันนะครับ เต็มพลัง กับ Smart Hybrid ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ รวมถึง AIA ประเทศไทยนะครับ Healthier Longer Better Life นะครับ ที่ให้การสนับสนุนช่องต้อง พัทนีย์ครับ ในการทำคอนเทนต์และติดตามทางด้านของนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมสาวไทย จนจบในปีนี้ไปเลยนะครับ เอาละครับ มาติดตามกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมไปเช็คความพร้อมกันแต่ละทีมนะครับ ไปที่สาวไทยแน่นอนครับ เดินทางไปถึงทางด้านของ โปแลนด์ทางด้านของตุรกีเนี่ยเมืองอันทาเลียเนี่ยสักพักใหญ่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางไปที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีสภาพทีมที่สมบูรณ์มากๆนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ค่อนข้างจะมาในสภาพความฟิตที่ใช้ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับทีมนี้นะครับก็ยังคงนะครับนำทีมนะครับ โดยทางด้านตัวหลักๆหลายคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านลิเบโร่ก็ยังคงเป็นปิยะนุช แป้นน้อย ซึ่งปีนี้เนี่ยถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันด้วยนะครับ อีกหนึ่งคนก็เอาเจ้าเอสุภตาไพโรจน์ไปนะครับ ส่วนเซตเตอร์เป็นพรพรรณ เกิดปราชญ์ชมพู่กลับมาแล้วในรายการนี้นะครับ รวมถึงเอสิมามนกิจก็ถือว่าเป็น2เซตเตอร์ที่มีเรียกว่าประสบการณ์สูงเลยนะครับ ส่วนตัวหัวเสาด้านนอกนะครับ ก็เป็นพิมพิชญา ก๊กรัมย์กับธนัชชาสุขสดนะครับ ไม่ได้บล็อกเกอร์นะครับ ตัวบอลเร็วเนี่ยก็มีทางด้านของน้องแนนทัดดาวนะครับ มีน้องเตยหัตถยา มีชิตพรกำลังมาก มีน้องเดียจรัสพรไปนะครับ ส่วนตัวหัวเสาด้านนอกนะครับ ตัวตีนะครับ ก็จะเป็นทางด้านชัชชุอร โมกศรีนะครับ แล้วก็มีทางด้านของอัจฉราพร คงยศวิภาวีศรีทอง ศศิภพรจันทวิสูตรนะครับ ก็มีหลังที่บอกไปครับ เป็นพิชยากับทางด้านนัชชา ก็ถือว่าสภาพทีมค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับทีมสาวไทยเนี่ย เมื่อวานนี้เนี่ยก็เรียกว่าได้ลงซ้อมกันไปสักพักนะครับ โดยการซ้อมเนี่ยก็ซ้อม ก็ซ้อมกันนะครับทั้งสนามฝึกซ้อมเองนะครับรวมถึงเข้าไปฝึกซ้อมในสนามแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสภาพทีมล่าสุดเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่าน้องๆทุกคนพร้อมลงสนามนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างชมพู่อาจจะมีปัญหาเรื่องความฟิตนิดนึงนะครับแต่ว่าคนอื่นๆไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยค่อนข้างจะจัดทัพใหญ่จัดเต็มมาได้นะครับสำหรับทางด้านของทีมสาวไทยเนี่ยโดย6ตัวแรกเองเนี่ยส่วนตัวผมนะครับก็มองว่าน่าจะเป็นทางด้านของศิริมามนกิจอาจจะได้ออกสตาร์ทก่อนนะครับเพราะว่าทางด้านของน้องเอเนี่ยค่อนข้างจะมีความฟิตมากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ยังมองว่าทางด้านของศิริมาเนี่ยน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนนะครับส่วนตัวในตำแหน่งอื่นๆเนี่ย middle blocker เนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นน้องแนนนะครับหรือน้องเตยเนี่ยอาจจะสลับกันลงก่อนนะครับหัวเสาด้านนอกเนี่ยผมว่าแน่นอนครับจะเป็นบุ๋มบิ๋มกับเพียวนะครับลงก่อนแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยโอ้โหสภาพทีมค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับก็มีน้องบีมพิมพิชยาเป็นบีหลังด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยโอ้โหถือว่าเกมรุกเล่นกันเต็มสูบแน่นอนสำหรับสาวไทยนะครับก็เป็นสภาพความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์เต็มที่ครับเจอกับอิตาลีในค่ำคืนวันนี้นะครับก็พร้อมลุยครับส่วนทางด้านอิตาลีเนี่ยในการมาครั้งนี้แน่นอนหลายคนสนใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องรายชื่อของสาวๆอิตาลีเนี่ยปีนี้จะมาเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าปีนี้เองเนี่ยทางด้านอิตาลีเองเขาก็ เรียกว่าค่อนข้างจะ มาใน ตัว squad ที่อาจจะไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับแน่นอนอย่างที่บอกไป squad ที่ไม่สมบูรณ์ เป็นคนที่ ทำเกมรุกเข้าใส่ทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องเนี่ยพอไม่มีทางด้านของพาไลโกนูนะครับผมว่า line up ตรงนี้เนี่ยทำให้ไทยค่อนข้างจะเล่นได้ง่ายขึ้นในการจับในบอลหัวเสาหรือว่าบอลบีหลังหรือว่าบอลของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเล่นกัน ไม่ได้หลากหลายมากนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็คือยกให้เอโกนูอย่างเดียวนะครับดังนั้นนะครับเกมนี้นะครับในการเจออิตาลีเนี่ยผมมองว่าสาวไทยเนี่ยมีโอกาสนะที่จะสามารถเบียดเอาชนะทางได้เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสถิติที่ผ่านมาเนี่ย20 นัดที่เคยเจอกันในทุกรายการนะครับทางด้านสาวไทยเองเนี่ยก็ชนะได้เพียงแค่3ครั้งนอกนั้นที่เหลือเนี่ยเป็นอิตาลีชนะหมดมีช่วงยุค7เซียนนะครับในมองเทรอเนี่ยเราก็สามารถเอาชนะเขาได้2ปีติดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเกมนี้ผมว่าพอ ชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเจ็ดเซียนน้อยซึ่งปีนี้อาจจะขยับมาเป็นเรื่องราวที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าน้องๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเล่นเกมที่หลากหลายแล้วก็จริงๆเนี่ยวันนี้ในการเจออิตาลีนะครับเราได้เห็นแล้วนะครับว่าโค้ชด่วนดนัยศรีวชิรเมธากุลเนี่ยเริ่มปรับ speed บอลนะครับมาเรื่อยๆตั้งแต่ซีเกมเน้นบอลเร็วนะครับและมีบอลสูตรที่หลากหลายนะครับดังนั้นผมมองว่าเกมนี้นะครับไม่น่ามีปัญหานะทีมชาติไทยน่าจะค่อยๆอาศัยจังหวะการเล่นที่เราบอกแล้วเราเน้นความเร็วนะครับตีโจมตีเข้าใส่ทางด้านอิตาลีนะครับอิตาลีเองอย่างที่บอกไปครับโอเคอาจจะมีตัวอื่นทั้งซิลล่าทั้งซาเนซี่พวกนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าพอไม่มีพาเลโกนูเนี่ยประสิทธิภาพในการที่จะกินเราเนี่ยมันน้อยลงไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าจะเป็นเกมที่สนุกสูสีมากๆนะในมุมผมเนี่ยจริงๆเนี่ยดูไปที่ตัวเนี่ยอิตาลีก็มีค่อนข้างจะเปลี่ยนตัวเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าออกมาสูสีแน่นอนนะครับแต่ถ้าผมให้เลือกเชียร์นะหรือว่าให้เลือกแบบมองว่าสาวไทยมีโอกาสชนะไหมเนี่ยผมยังมองว่าน้องๆทีมชาติไทยนะครับด้วยเกมรุกที่รวดเร็วและมีความหลากหลายและตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่วง top form นะในมุมผมตั้งแต่ตอนซีเกมแล้วเนี่ยผมมองว่าน้องๆนะครับมีโอกาสนะครับที่จะเอาชนะอิตาลีได้นะครับถ้าให้ฟันธงแบบสไตล์ต้องพัทนีย์ดูจากภาพรวมวิธีการเล่นต่างๆแล้วมันเป็นแมตช์ออกสตาร์ทเนี่ยผมว่าเราจะทำได้ดีกว่าอิตาลีอิตาลีเขามีความเกรงมากกว่านะครับดังนั้นนะครับผมเชื่อว่าครับทีมสาวไทยของเรานะครับจะเอาชนะทางด้านของ อิตาลีไปได้แบบสุดมันผมมองว่าสุดมันแต่ไม่ถึง5เซตผมว่าเราจะชนะไปได้3-1 เซตนะครับก็ยังไงวันนี้อย่าลืมเชียร์กันนะครับเพราะว่านี้ถ่ายทอดสดทางช่อง7ด้วยนะครับ HD รวมถึงทางวอลเลย์บอลทีวีเนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะครับยังไงวันนี้เนี่ยผมพรีวิวกันประมาณนี้ก่อนเกมสั้นๆนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวหลังเกมเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันอีกทีนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับต้องพัทนีย์ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Suzuki New Ertiga Smart Hybrid นะครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทางด้านของ AIA นะครับ AIA ประเทศไทยนะครับ Healthier Longer Better Life นะครับแล้วก็อีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีนะครับอย่างทางด้านของ เวแมกเนโตนะครับจากพี่ป้องนวัดด้วยก็ยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าเข้ามาแล้วชื่นชอบการเรียกว่าพรีวิวของผมอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับแต่ถ้าชื่นชอบก็มาติดตามกันเรื่อยๆในฤดูกาลนี้ของวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต้องพัทนีย์ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ